มาดูเรื่องสมุนไพรกันบ้างค่ะ สมุนไพรเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตมากขึ้น ในการใช้รักษาโรคหรือการใช้เป็นอาหารเสริมนะคะ แต่ถ้าเรานำสมุนไพรมาใช้อย่างไม่ถูกต้องไม่ถูกวิธี สมุนไพรก็อาจจะก่อให้เกิดโทษต่อผู้ใช้ได้ค่ะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่า สมุนไพรนั้นๆ เหมาะสมต่อการนำมาใช้หรือไม่ ใช้อย่างไร ใช้ส่วนไหน ใช้เท่าไหร่ ถูกโรคหรือไม่ ไปติดตามกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับปัจจุบันสมุนไพรนั้นได้รับความนิยมกันอย่างแพร่หลายนะครับหลายคนกินเพื่อใช้รักษาโรคบางส่วนก็เอาไปใช้กินเพื่อที่จะเป็นการบำรุงตัวเองไปก่อนนะครับแต่บางครั้งการใช้ผิดวิธีการใช้มากเกินไปก็อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับไตนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วครับรวมถึงบางคนนะครับอาจจะมีโรคบางอย่างที่ไม่ควรจะทานสมุนไพรมากเกินไปหรือสมุนไพรชนิดไหนไม่ควรรับประทานหรือทานพร้อมกันวันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมกันนะครับตอนนี้พวกเราก็อยู่กับเภสัชกรหญิงอาสาราชาวเจริญจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรายกตัวอย่างสมุนไพรกันมาหลากหลายชนิดมากเลยนะครับผมเองเนี่ยเป็นคนที่เวลาก่อนที่จะเป็นหวัด
ครับ
มักจะกินฟ้าทลายโจร
ดอกแค อ๋อฟ้าทะลายโจรเหรอ
<laughs> แหมดอกแครนั่นก็คือแบบว่ากินเป็นปกติอยู่แล้วเอาไว้แบบว่าดูแกรนนิดนึง
ที่แม่ชอบแกงให้ทำ อ่า
ฟ้าทลายโจรจริงๆเนี่ยอย่างฟ้าทลายโจรถือว่าเป็นสมุนไพรที่ใกล้ตัวและคนไทยหลายๆคนก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ถ้ากินบ่อยๆอันนี้นี่จะส่งผลเสียอะไรหรือเปล่าครับหรือว่าอย่างฟ้าทลายโจรเองมันสามารถกินได้ตลอดเลยหรือเปล่าครับ
ค่ะตัวฟ้าทลายโจรเนี่ยนะคะเขาเป็นยาฤทธิ์เย็นเขาถึงลดไข้ในร่างกายได้ค่ะทีนี้ลักษณะการกินของฟ้าทลายโจรเนี่ยมันจะมี2อย่างก็คือกินเพื่อรักษาหวัด
ครับ
กับกินเพื่อป้องกันหวัด
อืม
นะคะซึ่งคนส่วนใหญ่ก็คือจะกินเพื่อรักษาหวัดคือเป็นหวัดแล้วก็กินเพื่อรักษา
ครับ
นะคะโดยวิธีการกินเพื่อรักษาหวัดเนี่ยก็คือครั้งละ 3-4 แคปซูลในผู้ใหญ่วันละ 4 มื้อเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะคะโดยมีข้อแม้ว่าถ้า 3 วันแล้วอาการไข้ที่เป็นอยู่เนี่ยมันไม่ได้มีแนวโน้มที่ดีขึ้นเลยเช่นไข้ไม่ลงอาการทรุดกว่าเดิมอันนี้ต้องไปหาหมอละคือมันอาจจะติดเชื้อหรือเป็นอะไรมากมากกว่าเดิม
ครับ
ครับ
ปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันมีแนวโน้มดีขึ้นก็ไม่ควรจะกินติดต่อกันเกิน10หรือ14วัน
ครับ
เพราะว่าถ้ากินยาวกว่านั้นเนี่ยร่างกายมันจะเย็นเกินค่ะคือร่างกายเย็นเกินก็อาจจะมีลักษณะของมือเท้าชาอ่อนแรงเปี้ยไปเลยนะคะหรือว่าหนาว
ครับ หนาวสั่น
ในหนาวอยู่ข้างในอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าอาจจะมีท้องอืดเพราะว่าไฟย่อยมันไม่ทำงาน
ครับ
กับอีกอย่างหนึ่งคือกินเพื่อป้องกันหวัดถ้ากินเพื่อป้องกันคือยังไม่เป็นแต่กินกันไว้ก่อนเนี้ยค่ะก็กินวันละ1เม็ด5วันต่อสัปดาห์
อืม
กิน 3 เดือนแล้วหยุด
ครับ
เช่นกินจันทร์ถึงศุกร์3 เดือนแล้วหยุดวันละเม็ด
อืม
ครับ
นะคะก็จะช่วยลดอัตราการเป็นหวัดลงได้ประมาณ
ก็เยอะนะ
โอ้
33% ก็คือถ้ากินน้อยกินได้นานแต่ถ้ากินเยอะกินนานๆไม่ได้
ก็กินระยะสั้น
ใช่ค่ะ
ครับอันนี้เนี่ยผมยกตัวอย่างจากตัวเองไงแค่ตัวเดียวก็คือเรื่องฟ้าทะลายโจรแล้วผมกินบ่อยทีนี้อยากถาม
อ่า อ่า ครับ ตัวอื่น
อาจารย์ว่าตัวอื่นๆครับสมุนไพรอื่นๆที่ถ้าเกิดว่ากินมากเกินไปมันอาจจะส่งผลเสียต่อตับต่อไตมันมีอะไรบ้างครับ
ก็ยกตัวอย่างเช่นยาระบาย
ๆอ่
ครับ
ที่ซื้อได้บ่อยซื้อได้เองเลยก็คือมะขามแขก
า ครับ
อันนี้ถ้ากินขนาดสูงจะทำให้ไตอักเสบมีผลกับไตได้ค่ะมะขามแขก
เหรอฮะ คือทั้งที่มันช่วยระบายแต่ไปทำให้ไตอักเสบนะครับ
ใช่ค่ะมีทำให้ไตอักเสบได้ถ้ากินขนาดสูงนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะหรือถ้ามะขามแขกเนี่ยกินนานๆนะคะก็จะส่งผลเสียคือทำให้ลำไส้ใหญ่อะมันชินกับยา
พอถ้าเกิดไม่มียาปุ๊บก็จะไม่ขับถ่ายแล้ว
อา
ใช่ก็คือบางคนเข้าใจว่าเอ้ยยาระบายกินแบบยาแผนปัจจุบันไม่ดีมากินสมุนไพรดีกว่า
อืม
แต่ไม่ว่าจะเป็นยาแผนปัจจุบันหรือว่ายาสมุนไพรอะค่ะถ้าเกิดมันมีฤทธิ์กระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ทำให้ลำไส้มันขับถ่ายนะคะก็ไม่ควรจะกินติดต่อกันนานเพราะว่า
ครับ
ครับ
ลำไส้มันจะชินคือไม่มียาฉันก็ไม่บีบตัวเองก็ใช่ก็ท้องผูกเรื้อรังต้องพึ่งยาไปตลอด
กลายเป็นท้องผูก
ครับทีนี้หลายคนบอกอ่ะไม่เป็นไรกินสมุนไพรบางตัวใช่ไหมเป็นผลไม่ดีต่อไตใช่ไหมก็กินนี่เลยเห็ดหลินจือเพราะว่าช่วยบำรุงไตอาจจะช่วย
อ่า เออบำรุง
ค่ะ
รักษาได้จริงๆมันสามารถที่จะมีฤทธิ์ช่วยกันไหมฮะหรือว่ายังไงครับ
คือไม่สามารถให้คำตอบได้ชัดเจน
ครับ
เนื่องจากว่ายังไม่มีหลักฐานที่มันเป็น ระบบระเบียบงานวิจัยที่ทำในคนที่เป็นไตแบบใช้คนประชากรที่เอามาทดสอบอะค่ะ
มาทดสอบจริงๆ
โดยตรงอะค่ะที่เป็นแบบทดสอบแล้วมันได้ผลทำให้ค่าไตดีขึ้นถึงจะ
ครับ
อืม
เคลมว่าบำรุงไตได้คือมันเป็นลักษณะของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาเสียมากกว่าซึ่งมันก็อาจจะมีแบบบางคนที่กินแล้วว่าดีขึ้นแบบอาจจะเป็นแค่บางคนเป็นประสบการณ์การใช้แต่ไม่ได้หมายความว่าเอ๊ะเราไตไม่ดีแล้วเราไปซื้อเห็ดหลินจือมากินแล้วมัน
ครับ
จะดีขึ้นทุกรายอะค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือไม่สามารถเคลมได้ในตรงนั้นเพราะนั้นก็ต้องระวังเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยพอไตแย่อยู่แล้วพอไปกินอะไรมากๆเข้ามันก็ยิ่งทำให้ไตทำงานหนัก
ยิ่งทำงานหนักกว่าเดิม
ใช่ค่ะ
ทีนี้พอมาพูดถึงยาก็ถ้ามากเกินไปก็ไม่ดีสมุนไพรมากเกินไปก็ไม่ดีทีนี้อยากจะรู้ครับเพราะบางหนังยาบางตัวก็ห้ามกินพร้อมกันทีนี้อย่างสมุนไพรเองนะครับอาจารย์มีอะไรบ้างที่สมมุติถ้าเกิดจะไปซื้อกินเพื่อรักษาหรือเพื่อ
ค่ะ
ดูแลบำรุงเนี่ยไม่ควรจะกินพร้อมกันบ้างนะครับ
ค่ะคือข้อมูลการกินสมุนไพรแล้วมันจะตีกันเนี่ยค่อนข้างมีน้อย
อืม
แต่ที่เราพบเจอได้บ่อยก็คือคนไข้ที่เป็นคนไข้โรคเรื้อรังอยากหายอ่ะอย่างเช่นความดันเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปซื้อสมุนไพรมากินยาหมอก็กินแล้วก็มาเสริมฤทธิ์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างตัวอย่างที่เห็นได้บ่อยก็อย่างเช่นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ลดความดันนะคะเช่นพวกสมุนไพรที่มีฤทธิ์ขับปัสสาวะ
อืม อ๋อ ครับ
เช่นกระเจี๊ยบแดง น้ำตะไคร้ใบเตยอย่างเงี้ยค่ะหรือมะรุมก็มีฤทธิ์ลดความดันได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ถ้าไปกินเสริมกับยาแผนปัจจุบันซึ่งคนไข้อาจจะคุมความดันได้ดีอยู่แล้วด้วยยาของคุณหมอความดันก็อาจจะตกแล้วก็หน้ามืดอันตรายได้ค่ะอาจจะล้มหรืออะไรอย่างนี้หรือบางตัวมีผลลดน้ำตาลในเลือดอย่างเช่นมะระขี้นกชาพู
อืม
ผักเชียงดาเจียวกุหลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือป่าช้างเหงาที่เคยมีกระแสดังๆก็คือบางคนแบบทั้งฉีดอินซูลินทั้งกินยา
เออ
กลายเป็นน้ำตาลหายไปเลย
ลดน้ำตาลในเลือด กินอยากหายอีกไปกินสมุนไพรอีกคราวนี้น้ำตาลตกเกินก็
เป็นลมหน้ามืด
แอดมิดลงมาเป็นลมได้หมดสติได้ค่ะ
ครับฉะนั้นก่อนจะกินเราก็ต้องแจ้งกับทั้งเภสัชกรที่เราไปซื้อสมุนไพรแล้วก็ต้องแจ้งกับคุณหมอแผนปัจจุบันด้วยว่าตอนนี้มีอาหารเสริมมีสมุนไพรตรงนี้กินอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ค่ะอาจจะต้องปรึกษาก่อนกินเสียด้วยซ้ำ
ไม่ต้องไปซื้อกินเอง
ครับ
ใช่ไม่ใช่มาบอกทีหลังเพราะว่าบางทีคุณหมอแผนปัจจุบันก็มักจะปฏิเสธหรือว่าห้ามที่จะใช้ทางด้านนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับดังนั้นก็ถ้าเกิดว่าจะเลือกใช้สมุนไพรนะครับนอกจากจะต้องศึกษาข้อมูลก่อนแล้วปรึกษาผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเภสัชกรด้านสมุนไพรก็มีนะครับปรึกษาก่อนว่าจะต้องใช้ในปริมาณเท่าไหร่มีโรคประจำตัวหรือไม่หรือว่าถ้าเกิดว่ากินระยะยาวเนี่ยจะต้องได้ไม่เกินกี่วันอย่างไรกันเพื่อที่จะไม่ส่งผลกระทบต่อไตแล้วก็ตับด้วยนะครับเช้านี้ขอบคุณมากนะครับ
อืม ขอบคุณครับใจครับ